เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับที่ก็มาอยู่กับเกม Mirror's Edge กันนะฮะซึ่งนี่ก็เป็น part แรกของเรานะครับเราก็จะมาเริ่มลองเล่นใหม่กันนะครับสำหรับผมก็คือผมเล่นไปแล้วนะสำหรับก่อนหน้านั้นนะฮะเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก็เลยเรามาเล่นใหม่กันนะครับเรียกระดับพื้นๆกันก่อนแล้วกันนะครับ
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive.
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while. And now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds. Pretty slick, huh? Celeste's on runaround duty, so get to her and just go with the flow, okay?
เอาละครับนี่ก็คือโหมด training นะครับหรือโหมดฝึกซ้อมอะไรประมาณนั้นนะครับ มาลองดูกันนะครับเรื่องหนึ่งก็คือกด space space bar คือการกระโดดนะครับ ส่วนกด left shift ก็คือกดเมาส์ซ้ายนะกดด้าน shift ด้านซ้ายก็จะเป็นการหมอบลงประมาณนั้นใช้ก็คือดูโปรแกรมครับดูไม่ใช่ดูโปรแกรมเรียกว่าไง ดู quest หรืออะไรพวกนี้นะครับ ดูภารกิจเรานะครับมาครับเริ่มครับไปตอนนี้เราก็วิ่งเนี่ยเราไม่ต้องกดอะไรนะครับเราไม่ต้องกด speed เลยมันจะวิ่งให้โดยอัตโนมัติ space ครับเป็นการกระโดดไปครับปกติครับนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ left shift ก็สามารถสไลด์ด้วยนะครับเอาละครับไปครับ
There she is. Get after her.
ครับไปครับ
Hi, Faith. Welcome back. Didn't think we'd be seeing you so soon.
ครับไปครับ เราต้องไปแบบนั้นนะฮะก็คือโดดแล้วก็กดนะครับเป็นการเขาเรียกว่าตรงนี้ฮะแล้วกด space bar ครับเป็นการกระโดดขึ้นไปไป ครับตรงนี้ก็กด space bar เหมือนกันเป็นการไต่กำแพงครับ กด space bar นี่ก็กดคลิกเมาส์ครับคลิกเมาส์ซ้ายก็เป็นการกระแทกประตู ประมาณนั้นนะ ครับตรงนี้ครับก็คือเรากดเดินไปครับปกติแต่ว่าจะใช้กด เอ ดี เพื่อควบคุมการทรงตัวด้วยนะครับประมาณนั้น ครับไปครับ เอาเฮ้ยไปผิดโอ้โห เอาขึ้นไป ครับตรงนี้ก็คือให้เรากด space นะไปตรงบริเวณตรงที่ ตรงทางนั้นแล้วก็ กระโดดไปต่อเลยนะเอาแล้วไปครับ ประมาณนั้น นะโดดเงี้ยครับ ซึ่งตอนโดดเนี่ยเราไม่ต้องไปกด เขาเรียกว่า อะไรเลยนะแบบปล่อยให้มันกระโดดไปนะครับแบบให้มันจับเองเราไม่ต้องไปกดอะไรรับนะครับเออก็คือปกติ ตรงนี้ครับก็คือกดไปครับปีนไป ตามแพงไปเรื่อยๆครับ ครับกด ส่วนนี้ผมจะข้ามนะเนื่องจากว่าผมเล่นไม่ผ่านนะซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะที่การก็คือเรากด space ส่วน Q คือการกลับหลังนะครับเป็นการหมุนกลับหลังของตัวละครนะประมาณนั้นนะเป็นเหมือนกลับด้านหลังแล้วก็กด space ทีหนึ่งเป็นการวิ่งนะจะทำให้ดูแต่ว่าขอข้ามนะเพราะว่าเนื่องจากเล่นไปก็ไม่ผ่าน แต่กดนี้ครับ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วกด left shift ครับเป็นการปล่อยลงมานะ แล้วขอข้ามนะครับสำหรับ ฉากนี้ มากด tab ไป เอาแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเป็น อันนี้กันแล้วกัน ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอก่อนนะ งงงเดี๋ยวไปก่อน balance work climbing เดี๋ยวจิบ jump L jump อันนี้ใช่ไหมอ๋อใช่ครับอันนี้ L jump เดี๋ยวอธิบายไปก่อนนะสำหรับ การกระโดดหรืออะไรนะก็อธิบายไปก่อน นะครับก็เลยยังไม่ได้อะไรบ้างมายอันนี้ก็ขอดูก่อนว่าตัวไหนนะครับเนื่องจากว่างง แล้วไปที่สลิป นี่ครับไปตัวนี้ครับ การไต่เชือกนะครับ ครับการไต่เชือกครับก็คือให้เราขึ้นไปตรงนี้ครับแล้วก็กด space bar นะเป็นการอธิบายคร่าวๆอ่ะกด เนี่ยครับพอปล่อยสไลด์ไปครับพอได้ตำแหน่งเราก็กด left shift ครับเป็นการปล่อยลงมาอ้าว โอ้ มองผิดโทษครับแม่ เฮ้ย เพลินจัด ไปเอาใหม่ เพลินเกิน ครับกดสไลด์ แต่พอมันขึ้นสีแดงเงี้ยฮะเรากดได้เลยครับมันจะถึงที่หมายทันทีเนี่ยครับ ประมาณนั้น ไปครับ ตรงนี้นะก็คือกดธรรมดากดวิ่งไป ปึ๊บ อ้าวอะไรวะ อ๋อกด left shift อ้าว เอ้ยอะไรอ๋อ ผมเข้าใจแล้วผมผิดยังไงแล้วกดจัมป์ก่อนนะฮะแล้วก็ space bar แล้วก็กดสไลด์ เนี่ยครับเป็นการนั่นนี่ทัน อ่า left shift ก็คือเหมือนการปล่อยตัวนะครับ พอปปุ๊บก็ทิ้งตัวลงมาก็กด left shift อ้าว ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ กด อ้าว อะไรวะทำไมกด left shift ไม่ได้อะ เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ ปึ๊บ อ้าว เฮ้ย กด left shift ครับเนี่ยครับหมุนอย่างเงี้ยครับ อ่าตรงนี้ก็คือเรากด space bar ไปเลยครับมันจะเป็นการเปรียบเหมือนการกระโดดไกลนะส่วนไต่กำแพงก็ปกตินะครับเดินไป ไป โอ้มันจะได้เนอะ อ่าแล้วไปไหนต่อออกขึ้นข้างบน ออกขึ้นไป นั่นแหละครับเรียบร้อย มา
Merc wants me to run you through some sparring. You know how he is. You ready? Okay, come on.
อ่าตรงนี้ก็ต้องฝึกชกนะครับซึ่งเรากดคลิกเมาส์ซ้ายก็เป็นการต่อยธรรมดา มาต่อยเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ เข้าใจง่ายหน่อยอันนี้ก็คือกดก้มต่อยนะครับ เอาไปกระโดด ต่อยนั่นแหละครับ มา สไลด์ต่อยนั่นแหละครับ
All right, Faith. Let's run through some weapon disarms, just in case.
ครับฉากปืนครับให้เรากดคลิกนี้ครับ คลิกเมาส์ขวานะเพื่อเป็นการก็เรียกว่าเป็นการจับ ทั้งหลายแหล่นะครับให้เราเลือกนะครับเราเราเลือกทิ้งไป
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
ตรงนี้เราต้องรอจังหวะครับเดี๋ยวแต่พอมันตบเราก็รีบจับครับ เอาละครับการกด R ก็เพื่อทำให้เกิดการสโลว์ครับ เอา ครับตรงนี้ครับฉากเนี่ยครับพอสโลว์ปุ๊บเราก็จับนะครับ เป็นเหมือนการทำให้ภาพสโลว์นะครับเป็นเหมือนอะไรประมาณนี้นะ
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going.
See you later, Faith.
ครับจบแล้วครับ เอาละครับจบจากการ training แล้วเราก็ไปเล่นเกมกันเลยครับ ไปครับไปสู่ chapter หนึ่งกันเลยครับ เอาละครับเริ่มเล่นได้แล้วครับ ฉากที่เห็นเมื่อกี้นั่นเป็น แบบไตเติ้ล
Yeah, yeah, I'm sure the birds are real impressed, Faith, but once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work?
ของเนื้อเรื่องนะ ครับเอาละครับตอนนี้เราเริ่ม เล่นนะครับไปครับ
Get Celeste in position for a handoff. You need to get the delivery to her.
ตรงนี้กดยาก มากเลยนะกด
She'll be near the communications tower ahead of you.
สไลด์เนี่ยกดที่มันหมอบมาเลยที่ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าไม่เป็นไร พลาดก็ได้ไปครับ ครับสไลด์ครับ ไป ไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้มันไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากวิ่งอย่างเดียว ครับสำหรับดูก็ <laughs> ก็ต้องดูดีๆนะเนื่องจากว่าถ้าดูมากๆเนี่ยจะเวียนหัวเอานะเกมนี้ค่อนข้างจะเป็นไปได้เยอะ ทรงตัวหน่อย เฮ้ย คุมทรงตัวไว้ครับ ครับถึงที่ หมายแล้ว ลง
Sweet old time. Celeste's getting pissed.
ไป
She's almost at the comms tower and you ain't.
สไลด์ ไป
Get moving and give her the bag. Cell will take it from there.
ครับไปเลยกระโดด อึ๊บ ถึงอ้าว โอ้โห ครับสำหรับตอนพอถ้าเราพลาดเนี่ยมันก็จะกลับมาเริ่มต้นเป็นจุดเหมือน checkpoint นะประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนจุด checkpoint บางจุดก็ไกลนะบางจุดก็ใกล้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางไหนแต่ละเส้นทางนะครับ ก็ไปลองดูกันมา คิดโดดเล็งตำแหน่งผิดมาตามไม่โดดถึงถึงนั่นแหละครับถึงเรียบร้อยไป ถ้าเกมนี้ถ้าเกิดว่าผมเล่นแล้วพลาดบ่อยๆเนี่ยก็อย่าโทษผมนะครับ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ไปครับ
Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way.
ขึ้นไป
News chopper tipped them off.
เอาอยู่ไหนวะเนี่ยเอา กระโดด อ่าถึงแล้วครับนี่ฮะกด Q ครับและสเปซไปเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่เราไม่ทำงั้นแล้วก็หมุนหลังก็ได้นะหมุนกลับหลังก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่ามันก็จะเป็น เรียกว่าเหมือนกลับหลังเหมือนกัน ไปครับ ไป
Hey, drop the bag and put your hands where we can see them, or we will
เฮ้ย ไปแล้ว
Just get the hell out of there.
ครับ ถ้าเจออย่างเงี้ยเนี่ยเราสู้ได้ไหมเราก็อาจจะสู้ได้นะแต่เราก็ผมว่าอย่าสู้ดีกว่า
Wires are going crazy.
สู้วิ่งหนีดีกว่าครับ
Get out of there, Faith.
ไปครับ ไป
Patching Celeste in. You there, Sal?
What the hell's happening? I can hear gunshots, and that bird seems a little too curious.
ไป อย่างเงี้ยแหละ โดด
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
นั่นแหละครับเรียบร้อยไป ฮึบฮึบ ไปอย่างเดียว ไป โดด โอ้โหมันลอดวางกลางเลย โอ้
Blue's ahead.
เส้น ทางก็ตั้งเยอะเป็นแยะจะลอดวางกลางได้อีก
You're gonna have to get through them.
เหนื่อย ไปครับ แบบนี้ครับเราก็สามารถกระโดดเตะได้ครับประมาณนี้อุ้ย มาผลักก่อนครับมาปืนมา ปืนจัดการได้นะสำหรับตอนนี้ เออ ทิ้งไป ไม่เป็นไรมาต่อย
You ready, Sal?
ไปครับ
Yep, I can see Faith now.
มาตรงนี้แหละ ต้องค่อยๆครับบางจุดก็ยากนะ มา จังหวะ วิ่ง กระโดด ถึงนะถึงด้วยไม่เป็นไรครับไป
Get to Celeste. There are more blues on the way.
Come on, Faith, C P F on your tail. Hey, throw me the bag! Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough, Cell.
I'll be fine. Shit, get out of here!
แล้วไปครับ หนีครับ
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
หนีอย่างเดียว แล้ววิ่งตรงไปหา เฮลิคอปเตอร์เลยนั่นแหละครับเรียบร้อย
This was meant to be a low-key job. Why the hell were they shooting? What did you do, Faith?
Nothing. They just opened fire.
Don't know what the hell's happening. I'll ask around. Get your ass back to base, Faith.
เอาแล้วจบ chapter แล้วครับ ใช่ไหม จบแล้วครับเนื่องจากจบ chapter แล้วเราก็ต้องลาไปก่อนนะแล้วพบกับดูเนื้อ title ไปก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ chapter ต่อไปนะครับแล้วก็ต้องกล่าวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Say again, Officer Connors.
Going to see Pope. Robert Pope. Taking a statement on that break-in last week? Yeah, anyways, it's uh, fifty-six West Arlen Drive. Tell Lieutenant Miller.
Copy that. I'll relay the message, Officer Connors.
Thanks. Connors out.
Hello, sis.
You there, kiddo?
Hey, Merc.
I bet you're listening to the chatter.
You know me.
We'll try and get some sleep. It's been a rough day. Gonna put the word out tomorrow. See why those blues got itchy trigger fingers. I'll drop by later, okay? And don't chuck that pizza. I like the topping matured.
Matured. Yeah, I know. See you, Merc.
Shots fired. Repeat, shots fired. All units proceed to fifty-six West Arlen Drive immediately. Proceed with caution.
Oh, God. Kate! Where are you? Kate, where are you?
Hey.
Merc.
You off?
Just get on comms and track me.